สวัสดีค่ะ ป้าขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ป้าชื่อป้าฝันค่ะ เป็นป้าข้างบ้านในฝัน ของใครหลายๆ คนแน่นอน ปีนี้อายุ 56 ปี เพิ่งเกษียณมาสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ชีวิตการทำงานของป้าเริ่มจากศูนย์จริงๆ ป้าเคยทำงานในบริษัทญี่ปุ่นมานาน ทำมาแล้วทุกอย่างตั้งแต่เป็นแม่บ้าน พนักงานในไลน์ผลิต พนักงานตรวจสอบคุณภาพ พนักงานฝ่ายคลังสินค้าและการเบิกจ่าย ไต่เต้ามาทุกตำแหน่ง ใช้ความสามารถในการทำงานจริงๆ นะ ใช้หนึ่งสมองสองมือทำงาน จนตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณ ป้าได้รับความไว้วางใจให้เป็น ที่ปรึกษาท่านประธาน หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าชโจค่ะ ตลอดระยะเวลาเกือบ 40 ปี ในโรงงานบริษัทญี่ปุ่น 100% โต๊ะทำงานของป้าฝันคือจุดเชื่อมต่อของคนทั่วโลกค่ะ ป้าไม่ได้ทำงานแค่กับคนไทยหรือญี่ปุ่น แต่ต้องติดต่อกับทั้งลูกค้าและซัพพลายเออร์ ตั้งแต่เพื่อนบ้านเราไปจนถึงประเทศมหาอำนาจทางธุรกิจ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์มาก ป้าฝันเรียนรู้ที่จะปรับตัวและยืดหยุ่นค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าต้องคุยกับคนที่อินโดนีเซียต้องเข้าใจเวลาละหมาด เดือนถือศีลอดหรือรอมฎอน อาหารฮาลาล คุยกับคนอินเดียต้องทำการบ้านหนัก เพื่อรับมือการเจรจาที่เข้มข้นแต่จริงใจ ส่วนจีนเน้นความเร็วคือหัวใจของการทำงาน ชอบคนทำงานจริงพูดน้อยแต่ทำเยอะ ทำงานสไตล์เกาหลีเน้นความแป๊ะเนียบเร็ว ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของงาน ส่วนความขยันตั้งใจมุ่งมั่นของเวียดนาม ก็ทำให้ป้าฝันตื่นตัวเสมอ สไตล์การทำงานของคนลาวจะมีความถ่อมตัว ให้เกียรติ และเน้นความสัมพันธ์แบบครอบครัว ความสัมพันธ์แบบพี่น้อง ป้าฝันใช้ความจริงใจ เป็นภาษากลาง ก้าวข้ามกำแพงภาษาและศาสนาค่ะ ตลอดระยะเวลา 56 ปีของชีวิตป้าฝัน ทุกความสัมพันธ์ ต้องเริ่มจากความจริงใจ มิตรภาพและการปรับตัว ความต่างไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ต่อจากนี้ป้าฝันจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิต และการทำงานสไตล์ป้าฝัน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ